Mentor เป็นไงบ้างพี่พลอย
พี่พลอยเหรอคะพี่พลอยเป็น
ดุไหมดุไหม
ดุไหมไม่เชิงดุค่ะแต่พี่พลอยจะเป็นคนที่จริงจังกับในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายมาแบบนี้ค่ะพี่พลอยเป็นนักแสดงที่หนูปลื้มอยู่แล้วแล้วก็
เป๊ะ ครับ ค่ะ ตามพี่พลอยมานานแล้วเหรอ
ตามพี่พลอยมานานค่ะดูพี่พลอยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่พี่พลอยยังผมยาวดูเป็นสาวแบบ
อ่าตอนนี้เธอเปรี้ยวแล้ว
ยังไม่เปรี้ยวใช่ค่ะชอบพี่พลอยมากแล้วดีใจที่พี่พลอยยกป้ายเราเลือกเราเข้าไปอยู่ในทีมค่ะ
<laughs> นั่นแหละพี่กำลังจะถามถึงความรู้สึกที่พอวินาทีที่รู้ว่าอยู่ทีมพี่พลอยแล้วรู้สึกไงบ้าง
ตอนนั้นน้ำตาไหลมากค่ะแล้วตอนก่อนที่เราจะเข้าไปทีมงานก็จะบิวว่าหนูเป็นเด็กซนนิดนึงแล้วพี่พลอยก็จะมีแบบความซนของพี่พลอยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พี่พลอยก็บอกว่าถ้าได้หนูเข้าไปจะแบบพลอยปวดหัวแน่อะไรเงี้ยเพราะหนูจะยุกยิกตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ครับผม
แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนยกหรือเปล่าแต่ก็มีพี่พลอยกับพี่หญิงยกด้วยความที่เราชอบ
นิดนึงมีนิดนึงที่แบบอยู่ในใจอยู่แล้วเออ
มันมี ในใจอยู่แล้วที่เราแบบอยากได้อยากเลือกอยู่กับพี่พลอยอะไรเงี้ยถ้าเรามีโอกาสอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจอยู่ทีมพี่พลอยค่ะ
ครับ ครับ อ่าแล้วระหว่างการแข่งขันดำเนินไปเนี่ยนะฮะ feedback ของทางที่บ้านหรือว่าคนที่เรารู้จักเขาเป็นยังไงบ้างเขาพูดถึงเรายังไง
feedback เหรอคะทุกคนจะให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าหนึ่งหนูเป็นเด็กสุดในนั้นแล้วแต่ละแคมเปญก็คือไม่เคยผ่านมาก่อนแล้ว
อ่า
มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเจอในแบบสายงานแบบเล่นๆอย่างแบบ
อืม ครับ
ถ่ายแบบบนสลิงมันก็จะนานๆมีทีใช่ไหมคะ
โอ้แทบจะไม่บางคนเดินแบบมาเป็น10 ปีไม่เจอนะเออ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็จะให้กำลังใจมากกว่าแล้วหนูเป็นเด็กต้องไปเจออยู่การแบบแข่งขันก็จะให้กำลังใจว่าสู้ๆแบบทำให้ดีที่สุดคุณพ่อเป็นกำลังใจที่แบบดีที่สุดคุณพ่อจะสอนเสมอว่า
ครับ
ให้วันนี้หรือพรุ่งนี้หนูออกยังไงหนูก็กลับไปเป็นลูกสาวของเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เหมือนเดิมอ่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกลับไปหาเขาได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับเพื่อน
เพื่อนๆก็ เป็นฐานะคนดูมากกว่าก็จะอินไปตาม
ๆอ่า
character ของแต่ละคนในรายการใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เนี่ยคือ เราก็ต้องบอกได้ว่า โซเชียลมีเดียก็มี
มีผล
ผลกับทุกการแข่งขันทุก challenge ที่เกิดขึ้นไม่รวมถึง The Face Thailand ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับได้มีโอกาสไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับทั้งแฟนคลับตัวเองแล้วก็แฟนคลับเพื่อนๆในทีมหรือคนอื่นบ้างไหมครับว่าเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
อืม ก็พอออกจากบ้านมาก็ได้อ่านบ้างค่ะเพราะว่าตอนอยู่ในบ้านทุกคนก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองแล้วจะไม่ค่อยได้ยุ่งกับโซเชียลเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อืม
ออกมาก็ได้อ่านของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ feedback ดีค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกเราเป็นเด็กไม่ดีว่ารู้สึกยังไงบ้างท้อแท้ไหมหรือว่า
อ๋อ ไม่ได้รู้สึกท้อแท้ค่ะหนูแค่รู้สึกว่ามันเป็นภาพลักษณ์ภาพหนึ่งที่มันเป็นภาพที่คนดูมองผ่านรายการนะคะใช่ก็
อ่า อ่า แต่ว่า confirm ตรงนี้ว่าจริงๆหนูไม่ใช่แบบนั้น
จริงๆหนูก็
หรือว่ามองหนูเป็นแบบไหนหนูก็เป็นแบบนั้นแล้วแต่ความคิดของแต่ละคน
หนูว่าหนูไม่ได้ หนูว่าหนูห้ามให้คนคิดกับหนูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวอย่างที่คนเวลามาคอมเมนต์ก็จะบอกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็
ไม่ได้ถูกต้อง อ่าใช่ใช่ แต่เราก็ให้โอกาสเขานะเพราะเขาก็ความคิดเห็นเขาถูกไหม
ใช่ค่ะมันคือความคิดเห็นส่วนตัวใช่ค่ะเขา
อ่าฮะแล้วมุมอื่นๆที่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคาริสาเนี่ย มีมุมไหนไหนบ้างส่วนตัวเป็นยังไงครับคาริสาเล่าให้ฟังหน่อยว่า
หนูว่าส่วนตัวหนูเป็น
เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นไงบ้าง
คนแบบซนๆลุยๆชอบกิจกรรมแบบลุยๆแบบปีนผาต่อยมวยหรือว่าใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนซนๆแบบตลกตลกขำ
อ่า อ๋อจริงเหรอ อ่า ถ้าวันนี้ คาริสาไม่ได้อยู่ในวงการหรือไม่ได้อยู่ตรงนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ๆค่ะ ตอนนี้ก็เรียนแล้วก็ทำงาน
ตอนนี้หนูจะทำอะไรอยู่ก็คือเรียนอย่าง
ค่ะก็เรียนค่ะ
ค่ะ ไลฟ์สไตล์คือเป็นคนชอบ adventure ผาดโผนขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
กีฬาอะไรที่แบบปลื้มมากสุดเลย
ตอนนี้ที่อินที่สุดคือปีนผาค่ะ ใช่
ขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อยโชว์มือให้คุณผู้ชม
อ๋อ หนูเป็น ตั้งแต่เข้าบ้านไปเราได้เล่นน้อยลงมันจะแบบ
ดีขึ้นมือดีขึ้นแล้วเออ
ดีขึ้นค่ะแต่ว่าถ้าเริ่มแรกที่ปีนนะคะทุกนิ้วจะเห็นว่ามันเป็นแผลอะความจริงยัง
ผาจำลองที่เราเคยเห็นหรือว่าผาจริงเลยครับแรกๆก็ฝึกก่อนเนาะ
ใช่ตอนแรกเราเริ่มจากผา อิน เอา indoor ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าที่
อ่าครับ
Rock Domain เขาก็จะจัดเป็น top rope แล้วก็เป็น
ครับ
lead แล้วก็เป็น boulder อะไรเงี้ยค่ะคือปีนแบบไม่มีเชือกแล้วก็เกี่ยวเชือกเองกับมีเชือกอยู่ข้างบนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โห อ๋อตอนนี้ไปถึงเลเวลไหนแล้ว
ก็เลเวลเหรอคะ ตอนนี้ได้เรียน lead แล้วค่ะ ก็ปีน outdoor ได้ค่ะ
อืม อ
แต่ก็ไม่ได้แบบ
ืม
professional ขนาดนั้นก็เริ่ม
แล้วชอบโดยปกติชอบเที่ยวไหมครับ
ปีน ชอบเที่ยวหนูเป็นคนชอบเที่ยวมาก อย่างปีใหม่ก็ได้ไปดอยแม่สลองแล้วก็ไปดูการใช้ชีวิตของคนบนดอยค่ะ อย่างเช่นกะเหรี่ยงคอยาวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อพี่เอกเห็นหนูใส่หัวกะเหรี่ยงคอยาวในอินสตาแกรมอยู่เป็นไงไปครั้งแรกเลยปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะชอบ เอ่มไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปดอยแม่สลองแต่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นเขาใส่กะเหรี่ยงคอยาวหนูเคยไปครั้งหนึ่งแล้วหนูก็กลับมาศึกษาข้อมูลว่าวัฒนธรรมหรือการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอครั้งที่สองที่เราไปเราก็เลยเหมือนบุกไปตามเผ่าตามชุมชนเขาก็จะมีอีก้อมีอาขามี
อ่า เขาใส่ห่วงนะ อ่า
อาหลูอะไรของเขาแบบเนี้ยค่ะเราก็จะดูการแบบใช้ชีวิตของเขาแล้วมันรู้สึกเหมือนมันเป็นมุมหนึ่งที่บ้านเราไม่ได้มีเวลาที่เราทำงานอยู่อะค่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับแล้วเห็นหน้าผาไหนหน้าปีนบ้างไหมไปแถวบ้านเขาน่ะ
หน้าผาเหรอคะ <laughs> ดอยแม่สลองก็มีผาค่ะปีนได้แต่ว่ามันไม่ควรค่ะเราก็ต้อง
ที่ดอยแม่สลอง
play safe ด้วยนิดนึงค่ะ
อ๋อโอเคโอเคคุยเรื่องงานไปประมาณนึงแล้วนะฮะมาคุยเรื่องส่วนตัวอีกนิดนึงนะครับตอนนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างสำหรับคาริสาแหมหนุ่มๆนี่ตั้งตารอเลย
<laughs> ค่ะ
อย่าเพิ่งเอาเรื่องสเปคก่อนดีกว่าชอบ
ใช่ค่ะ
สเปคของผู้ชายแบบไหนบ้าง
สเปคผู้ชายเหรอคะความจริงด้วย ไลฟ์สไตล์ของหนูหนูชอบผู้ชายที่เล่นกีฬาได้เล่นดนตรีได้เพราะว่าจะได้แบบไป
อ้าว โอ้โห
adventure ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้อง
ครับผม
back กลับมาสู่
นี่รู้ยังพี่ดีดกีตาร์ได้
อะไรคะ
เอ้ยนี่รู้
แต่ว่ากลับมาสู่ basic นะคะหนูก็ชอบผู้ชายที่ ให้เกียรติคนอื่นมีคุณธรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเชิญเลยครับ เดี๋ยวพี่แบบโอ้ยให้เกียรติคนอื่นอ่ะแล้วโอเคก็คือเป็น
<laughs> อ๋อ เนี่ยค่ะ
basic ของ
basic ธรรมดาเลยค่ะ
งั้นถามตรงๆเลยว่าตอนนี้ก็มีเจ้าของหัวใจหรือยัง
ค่ะ
ในรายการ The Face มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ข่าวแบบมาแรงเลยนะฮะกับ mentor รุ่นใหญ่ก็คือพี่ลูกเกดเขา ดุเรานิดนึงอย่างนี้ว่าเราแบบก้าวร้าว ทีมของ mentor พลอยของพี่พลอยแบบสวยอย่างเดียวเปล่าอะไรอย่างนี้ มีแฟนคลับของแล้วก็มีทีมของทีม
ค่ะ
mentor หญิงของพี่หญิงนั่นเองนะครับมีแบบว่ามา
ค่ะ
ยุมาปั่นให้เราทะเลาะกันกับอีกทีมหนึ่ง งานในทางวงการบันเทิงตอนนี้ ถ้าเลือกได้เลยเนี่ย คาริสาอยากทำอะไร
หนูว่าหนูเป็นคน positive กับทุกปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
บวกนะฮะ
ทุกปัญหามีไว้ให้หนูเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย